พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
ถ้าเราไม่รับผิดชอบตัวเองแล้วไม่ต้องกล่าวไปว่ายายมีไปสร้างความเดียวคนอื่นครับ ถึงจะรับผิดชอบคนอื่นไม่ได้เช่นเดียวกัน แค่ตัวเองก็รับผิดชอบไม่ได้แล้ว ก็หมายความว่าเราจะช่วยตัวเองก็ไม่ได้แล้วจะพึ่งตัวเองก็ไม่ได้แล้วจะแนะแนวตัวเองก็ไม่ได้ อย่างนี้ จัดรูปแบบก็ไม่ได้ นั่นคือไม่ได้สำรวม การที่เราตั้งสติอยู่ที่จิตเนี่ยเป็นการสำรวม เป็นการสังวร สังวรเนี่ยก็พูดมานานแล้วต้องมีสัมปชัญญะรู้ตัวอยู่ไหมว่าข้าพเจ้าเดินอยู่ รู้ตัวว่าข้าพเจ้านั่งเรียบร้อยไหม รู้ตัวว่าข้าพเจ้าพูดนั้นกล่าววาจาถูกต้องไหม กล่าวในการที่ควรกล่าวไหม อย่างนี้เป็นต้น
สนับสนุนโดย น้ำส้มสายชูสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง